สวัสดีครับ วันนี้ นะครับเรามาอยู่ที่ร้าน addiction กันเพื่อจะมาดูซอง Blade-Tech นะครับ Blade-Tech รุ่นนี้นะครับเป็นซองปืน kydex ที่ทำในอเมริกานะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น Eclipse นะครับรุ่น Eclipse เนี่ย จะสามารถแปลงเป็นทั้งซองพกนอกและซองพกในได้พกนอกหมายถึงเข็มขัดร้อยอยู่ตรงนี้ซองอยู่นอกกางเกงนะครับ ซองพกในหมายถึงตัวซองอยู่ในกางเกงนะครับกางเกงจะอยู่ข้างนอกแปลงยังไงนะครับวิธีการแปลงเราก็จะต้องมีชุด iwb conversion นะครับ S hook นะครับของ Eclipse โดยเฉพาะนะครับ Eclipse iwb conversion S hook 1.75 นิ้ว 1.75 นิ้วก็คือขนาดของเข็มขัดที่จะใช้ร้อยนะครับมีทั้ง 1.5 และ 1.75 ไม่ต้องห่วงนะครับสามารถสั่งซื้อได้นะครับ อะไหล่ของ Blade-Tech นะครับทุกอย่างทำในอเมริกาหมดนะครับ Made in the USA นะครับ ซอง Blade-Tech เนี่ยพูดง่าย Blade-Tech Industry ทำซองปืนให้หลายๆยี่ห้อ นะครับ 5.11 ก็ด้วย เรามาดูกันว่าเราจะแปลงซองนี้ให้เป็นซองพกในอย่างไรนะครับสิ่งที่ท่านต้องการก็แค่ไขควง4แฉก นะครับ ไขเอาน็อต4ตัวนี้ออก นะครับเพื่อจะ นำรูร้อยเข็มขัดนี้ออกไป นะครับหลายท่านถามว่าเราจะดูได้ยังไงว่าด้านไหนด้านนอกด้านในนะครับซองนี้เป็นซองพกขวานะครับพกขวาหมายถึงอยู่ด้านขวาของลำตัวนะครับ ด้ามปืนจะมาด้านหลังนะครับด้ามปืนจะมาด้านหลัง นะครับสังเกตมีโกงไกอยู่ตรงนี้ นะฮะและด้านนอกเนี่ย สันตรงนี้จะเตี้ยกว่าด้านในด้านในสันตรงนี้นะครับสังเกตนะครับสันตรงนี้ จะเรียกว่า sweat guard นะครับ มีไว้สูงเพื่อที่จะไม่ให้ปืนเนี่ยถูกับข้างในลำตัวและเกิดความระคายเคืองได้เดี๋ยวผิวเสีย นะครับ ก็จะมีโลโก้ Blade-Tech สังเกตข้างในจะเงานะครับเขาจะเคลือบ สารทำให้ลื่นนะครับแล้วก็ กันรอยขีดข่วน นะครับที่จะเกิดขึ้นกับตัวปืน ราคาแพงของเรา นะครับ ถามว่าใส่ซองแล้วจะเป็นรอยไหมซองทุกชนิดทำให้ปืนเป็นรอยหมด Blade-Tech ทำให้เป็นรอยน้อยที่สุด นะครับ วิธีการถอดรูร้อยเข็มขัดก็ง่ายๆครับ ไขน็อต นะครับคลายน็อตออกมา เมื่อคลายออกมาแล้วนะครับ ตัวน็อตเนี่ย จะถูกยึดตัวนี้คือตัวผู้ นะครับ แล้วก็จะมีตัวเมียอยู่ด้วยระวังอย่าให้ตัวผู้ตัวเมียหายนะครับ ไขง่ายๆ นี่ครับตัวเมียออกมาแล้วนะครับแล้วตัว e hook คือรูร้อยเข็มขัดก็ออกมาด้วย ครับพยายามเก็บทุกอย่างไว้ เข้าที่รวมกัน ซองลักษณะนี้ของ Eclipse นะครับเป็นชื่อรุ่น Eclipse นะฮะ ก็ จะเป็นทรงแพนเค้กทั่วๆไป นะฮะ ไขน็อตง่ายๆครับไขควงสี่แฉก ไขออกมาสามารถทำเป็นกิจกรรมยามว่างในครอบครัวได้นะครับเพราะซองปืนไม่เป็นอันตราย ไม่ต้องห่วง ไขออกมาเรียบร้อยสวยงาม นะครับ Blade-Tech เนี่ย จะใช้ระบบ retention ที่โกงไกนะครับ คือจะบีบกระชับปืนที่โกงไกตรงนี้ โดย ไขหรือคลาย น็อตตัวนี้นะครับ เพื่อจะให้ โครงปืนเนี่ยบีบสังเกตจะมีบูทยางอยู่ นะครับบูทยาง ตัวนี้เนี่ยก็จะบีบหรือคลายเพื่อจะให้ปืนกระชับหรือหลวมขึ้น นะครับ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็มาใส่ตัว conversion กัน เราจะต้องใส่ตัว conversion อยู่ด้านนอก นะครับด้านนอกของซอง นั่นหมายความว่า สันเตี้ย อยู่ด้านไหน conversion อยู่ด้านนั้น แล้วก็จะมีน็อตอยู่4เซตด้วยกัน นะครับ เอาตัวเมียร้อยไว้ด้านหลัง ง่ายๆอย่างนี้ ตัวผู้ เข้ามาด้านหน้า ไขเบาๆเพื่อให้มันอยู่ ก่อน ไขมือก่อนก็ได้นะครับ ตัวเมียไว้ด้านหลัง ตัวผู้ไว้ด้านหน้า ง่ายๆครับไม่ยาก ทำเองที่บ้านได้ท่านใดที่ สั่งซื้อทางไปรษณีย์ร้าน addiction ก็ ส่งทางไปรษณีย์นะครับ วิดีโอนี้ทำขึ้นมาเป็น reference เพื่อท่านที่จะ สั่งซื้อทางไปรษณีย์ สามารถทำเองได้ที่บ้านไม่ต้องไปพึ่ง ร้านค้านะครับหรือว่าท่านซื้อจากร้าน addiction ต้องการที่จะให้ทางร้านใส่ให้เขาก็ใส่ให้ฟรี ไม่คิดค่าใส่แต่อย่างใด นะฮะ นะครับ ใส่ง่ายๆหมุนเข้าไปครับไขควงสี่แฉก ยึด เรียบร้อยนะครับ ไขให้แน่นคราวนี้ไขให้แน่นละ เรียบร้อย นี่คือซองปืน Eclipse ที่แปลงมาเป็นซองพกในแล้ว พกในยังไงครับ สมมุติอันนี้เป็นกางเกง นะครับ คุณใส่ซองปืนเข้าไปในกางเกง โดยให้ S hook เนี่ยอยู่ด้านนอกของกางเกง นะครับ แล้วตัว S hook ก็เกี่ยวกับเข็มขัด เพียงเท่านี้ ด้านนี้กลายเป็นด้านในละ นะครับ นี่ก็เป็นกางเกงของเรา S hook ก็จะเกี่ยวกับเข็มขัด ก็จะกลายเป็นซองพกในทันที นี่คือความง่ายของ Blade-Tech ถ้าท่านใดสนใจ แวะมาที่ร้าน addiction เนี่ย อยู่ที่เกษตรนวมินทร์นะครับ ตม.129 ในห้าง Festival Walk หรือจะโทรมาสอบถาม 02-907-1457 ทางร้านยินดีที่จะให้ คำปรึกษา และแนะนำสินค้า เราบริการส่งถึงบ้านนะครับ ทางไปรษณีย์ ขอบคุณมากครับ